รอเจอกันในหม้อ
หาพวกตะไคร้ใบมะกรูดข่าลองต้มปลา คอใหญ่
ไม่ก็คือไม่ก็แล้วแต่นะพี่ตีเนาะ
หนึ่งปลาด้วยค่ะ อ่า สวัสดีจ้า สาวต๋อมจากช่องอีสานซูดเด้อค่ะ อ้าววันนี้มีเมนูเด็ดสองเมนูเด้อจ้ะ มา
โอ้ยอันนี้มันเปิดยังไงใครมันปิดเนี่ย
จากปลาเมื่อวานเนาะ ดู ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆสี่ตัวเด้อจ้ะมื้อนี้
อืม
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ประมาณน่าจะโลกว่า
อืมแม่นได้อยู่
โลกว่าๆเด้อค่ะ
นะเงาก็ใหญ่กว่าแขนอีก รอเจอกันในหม้อ
รอเจอกัน <laughs> เมนูตอนเย็น นี้เราจะทำน้ำจิ้มกินกับ แป๊ะซะอันนี้น้ำจิ้มอันนั้นก่อน
เบาแล้วเบาแล้ว
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด ลองเมืองดูจะเป็นบ่เราจะทำน้ำจิ้มแรกก่อนซีฟู้ดมีกระเทียมพริก แดงพริกเขียวแล้วก็รากผักชีรากผักชีด้วยจ้ะ อ่ะ เอาก่อน
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
โอ้โห ยอด
น้ำปลา เกลือ ผง ผงแซ่บผงแซ่บผงนัว
อะไร
น้ำมะนาว
ว่าเป็นตัวไหน โอ้มันเข้าไปนะบอก
ใส่น้ำต้มสุก น้ำต้มสุกเพิ่มแล้วก็ปรุงตามใจชอบเปรี้ยว เค็มหวาน แล้วแต่มักเด้อจ้ะ
ต้องชิมแม่ชิมไหม
อืม แซ่บแล้วแซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
น้ำตาล ที่จริงมันต้องปลาเอาไว้สำหรับหนึ่งแปะซะเด้อจ้ะเฮาก็ต้องล้างให้มันสะอาดแล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยให้มีรสชาติเนาะค่ะเกลือเกลือ เดี๋ยวเอาตะไคร้ แก้คาวแล้วก็หาพวกตะไคร้ใบมะกรูดข่าลอง ผักเตรียมกินกับ แปะซาด้วยค่ะมีสลัด ใบอย่างอีก
ผักกาด
ผักกาดขาว
ผักโจรสลัด
<laughs> ยังนี่ หอมป้อม หอมเปรย์
ต้นหอม
แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกน้ำจิ้มสูตรหนึ่งเรายังบ่ทำเด้อค่ะ
โอ้ยอิ่มละ
ยังบ่แล้ว อ่าตอนนี้มานึ่งปลาเด้อค่ะ
ไม่ก็คือไม่ก็แล้วแต่นะพี่ตีเนาะ
อ่า
เพิ่นว่าปัญหา
ใส่ผักปลาสุก
ต้มปลา คอใหญ่
อืม
เมนูที่สอง
น้ำจิ้มแป๊ะซ๊ะเด้อค่ะ เราจะเอาพริกสดคั่วให้หอม หรือว่าจะใช้พริกป่นแทนก็ได้เด้อจ้า ตำกับถั่วลิสง รากผักชี ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขาม เกลือ น้ำปลา ผงนัว ปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะ แล้วก็ใส่ไข่แดงเพิ่มความนัว แล้วก็ให้มันเข้มข้นเพิ่มขึ้นเด้อจ้า ส่วนไข่ขาวก็ซอยใส่ทีหลังเด้อค่ะ รสชาติจะต้องเป็นรสชาติเข้มข้นแหน่เด้อจ้า เพราะว่าเราต้องเอาไปห่อกับปลากับผักเด้อค่ะ ห่อด้วยผักที่เราชอบ เอาเนื้อปลาใส่ขนมจีนน้ำจิ้ม กินเป็นคำได้เลยจ้า